สวัสดีค่ะ วันนี้มาตอบคำถามสำหรับสายงาน 3D โดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับปี 2025 ในงบประมาณไม่เกิน 10,000 บาท การเลือก CPU ที่เหมาะสมกับงาน 3D นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เพราะงาน 3D มีหลายส่วนที่ต้องพึ่งพาพลังของ CPU อย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็น Modeling Texturing เน้นความเร็วของคอเดียว Single Core Speed Rendering CPU Base เน้นจำนวน Core Thread เป็นหลัก ดังนั้น CPU ที่ดีที่สุดในงบนี้ ควรมีความสมดุลระหว่างความเร็วต่อคอ และจำนวนคอที่มากพอค่ะ จากการสำรวจตลาดและการเปิดตัว CPU ใหม่ในปี 2025 ในงบไม่เกิน 10,000 บาท มี 3 ตัวเลือกที่โดดเด่นจาก Intel และ AMD ที่อยากแนะนำค่ะ 1. ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับงาน Render และอนาคต AMD Ryzen 7 5700X 3D รุ่น CPU จำนวนคอ Thread ราคาโดยประมาณบาท AMD Ryzen 7 5700X 3D AM4 8 Core 16 Thread ราคาประมาณ 9,780 บาท เหตุผลที่แนะนำสำหรับงาน 3D จำนวนคอ Thread ที่ลงตัว มี 8 Core 16 Thread ซึ่งเป็นจำนวนที่ยอดเยี่ยมสำหรับงาน CPU based rendering เช่น V-Ray Corona Renderer ในงบประมาณนี้ทำให้ Render เสร็จได้เร็วขึ้นมากค่ะ เทคโนโลยี 3D V-Cache แม้จะเป็นเทคโนโลยีที่เน้นเกม แต่ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานบางประเภทได้ดี โดยเฉพาะงานที่ต้องการเข้าถึงแคชขนาดใหญ่ แพลตฟอร์ม AM4 ที่ประหยัด ถ้าคุณมีเมนบอร์ด AM4 และ RAM DDR4 อยู่แล้ว การอัปเกรดมาที่ตัวนี้จะประหยัดค่าใช้จ่ายโดยรวมได้เยอะมากค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างเก่าแล้ว AM4 DDR4 แต่ยังให้ประสิทธิภาพด้านคอที่คุ้มค่าที่สุดในงบนี้ค่ะ 2. ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับความสมดุลและแพลตฟอร์มใหม่ AMD Ryzen 5 9600X รุ่น CPU จำนวนคอ Thread ราคาโดยประมาณบาท AMD Ryzen 5 9600X AM5 6 Core 12 Thread ราคาประมาณ 9,590 บาท จุดเด่นของรุ่นนี้คือประสิทธิภาพต่อคอสูงมาก ด้วยสถาปัตยกรรม Zen 5 ใหม่ล่าสุดทำให้มีความเร็วต่อคอที่สูงมาก ซึ่งจำเป็นมากสำหรับขั้นตอน Modeling Sculpting และ Animation ที่มักจะใช้พลังของคอเดียวนำ แพลตฟอร์มที่อยู่ได้นาน AM5 รองรับ DDR5 และ PCIe 5.0 ทำให้ระบบมีความเร็วโดยรวมที่ดีขึ้น และพร้อมสำหรับการอัปเกรดเป็น Ryzen 7 Ryzen 9 ในอนาคตเมื่อมีงบเพิ่มขึ้นค่ะ ข้อสังเกตมีจำนวนคอ 6C 12T น้อยกว่า Ryzen 7 5700X 3D ดังนั้นอาจจะช้ากว่าเล็กน้อยในงาน Render ที่ใช้ CPU หนัก ๆ ค่ะ 3. ตัวเลือกที่ประหยัดที่สุดและคอเยอะที่สุด Intel Intel Core i5 14400F LGA 1700 10 Core 16 Thread 6P บวก 4E ราคาประมาณ 4,490 บาท จุดเด่นของรุ่นนี้คือจำนวน core เยอะในราคาถูกที่สุด มี 10 core 6 P core และ 4 E core ซึ่งให้จำนวน thread ถึง 16 thread ในราคาที่ต่ำกว่าครึ่งของงบประมาณทำให้คุณสามารถนำเงินส่วนต่างนี้ไปลงทุนกับการ์ดจอ TPU หรือ RAM เพิ่มได้เยอะมากค่ะ ดีต่องาน multitasking เหมาะกับคนที่ต้อง render ไปด้วย และยังต้องทำงาน modeling อื่น ๆ ไปพร้อมกันด้วย เพราะมี e-core มาช่วยจัดการงานเบื้องหลังค่ะ ความเร็วของ core เดียว Single Core Speed จะสู้รุ่นใหม่ ๆ ของ AMD ไม่ได้ และเป็นแพลตฟอร์มที่ใกล้หมดอายุแล้วค่ะ สรุปการเลือกสำหรับงาน 3D ในงบ 10,000 บาท เน้น render เร็วที่สุด CPU Render AMD Ryzen 7 5700X 3D มี8 Core 16 Thread คุ้มค่าที่สุดในแง่ของจำนวน core สำหรับการ render หนัก ๆ เน้นโมเดลลิ่งอนาคต AMD Ryzen 5 9600X ความเร็วต่อ core สูงมาก Zen 5 ทำให้ทำงานโมเดลและแอนิเมชันได้ลื่นไหล พร้อมแพลตฟอร์ม AM5 ใหม่ เน้นประหยัดงบ Save Money Intel Core i5 14400F ราคาถูกกว่าครึ่งแต่ได้ถึง 10 Core 16 Thread เหมาะกับการนำงบไปลง GPU เพิ่มค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจเลือก CPU ที่เหมาะกับงาน 3D ของคุณได้นะคะ